นี่คือเรือพระที่นั่งเอกชัยจำลอง ซึ่งตั้งอยู่ภายในศาลพันท้ายนรสิงห์ริมคลองโคกขาม ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเชื่อว่าเป็นจุดที่พันท้ายนรสิงห์ถูกประหารชีวิต ตำนานเล่าว่าเมื่อปี สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด พระเจ้าเสือเสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัย ประพาสเพื่อทรงเบ็ดณเมืองปากน้ำสาครบุรี เมื่อเรือพระที่นั่งถึงคลองโคกขาม ซึ่งเป็นคลองคดเคี้ยวและมีกระแสน้ำเชี่ยวมาก พันท้ายนรสิงห์ไม่สามารถคัดท้ายเรือได้ทัน ขวนเรือพระที่นั่งกระทบกับกิ่งไม้หักตกลงไปในน้ำ จึงต้องโทษตามกฎมนเทียนบานด้วยการประหารชีวิตตัดศีรษะ ในศาลมีเรือนไทยซึ่งสร้างเป็นพระตำหนักของพระเจ้าเสือ โดยมีรูปเหมือนของพระเจ้าเสือ พร้อมด้วยองครักษ์และพันท้ายนรสิงห์อยู่ด้วย ส่วนในศาลพันท้ายนรสิงห์นั้น ภายในมีรูปเหมือนของพันท้ายนรสิงห์ขนาดเท่าคนจริง ในท่าถือไม้พายคัดท้ายเรือ สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันถูกปิดทองจนเหลืองอร่าม นอกจากนี้ยังมีศาลเจ้าแม่ศรีนวลซึ่งเป็นภรรยาของพันท้ายนรสิงห์อยู่ด้านหลังของศาลด้วย สิ่งสำคัญที่ยังคงหลงเหลือคือท่อนไม้ ซึ่งมีประวัติเล่าว่าเป็นหลักประหารชีวิตเดิม ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของศาลซึ่งติดกับริมคลองโคกขามด้วย